ทำไม เจดีย์จุฬามณี ถึงเป็นชื่อเจดีย์ยอดนิยม เจดีย์จุฬามณีคือชื่อเจดีย์ที่พบมากในประเทศไทย มีทั้งที่เป็นเจดีย์องค์ใหญ่และเจดีย์องค์เล็กเช่นพระจุฬามณีเจดีย์ในพระวิหารน้อยวัดอรุณราชวรารามทำเอาหลายคนสงสัยว่าทำไมเจดีย์จุฬามณีถึงเป็นชื่อยอดนิยม เรื่องนี้ศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.สันติเล็กสุขุมราชบัณฑิตอดีตหัวหน้าภาควิชาประวัติศาสตร์ศิลปะ คณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากรเฉลยไว้ในหนังสือ โบราณกาลปัจจุบัน ว่า เจดีย์จุฬามณีเป็นชื่อสำคัญได้ยินบ่อยมากหมายถึงพระเจดีย์ที่ประดิษฐานพระจุฬา จุก เกศาของเจ้าชายสิทธัตถะเมื่อครั้งทรงปลงพระเกศาเพื่อออกผนวช พระอินทร์ได้อัญเชิญพระจุฬาขึ้นไปประดิษฐานในเจดีย์องค์นี้ ซึ่งอยู่บนสวรรค์ดาวดึงส์ศูนย์กลางจักรวาล เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จสู่มหาปรินิพพาน มีการถวายพระเพลิงพระบรมสรีระ